ตามหาหินครับ หินลูกลังลูกลัง มีบ่มี สวัสดีละกะ ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งทางยูทูบและกระทั่งเพจครับกระผมใจนกทอดคนบอกคนจ่าครับพี่น้อง ทักทายแล้วกะรายงานตัวครับจอเบิ้งจอเบิ้งหาหินครับว่ายเขาออกไปเบิดแล้วเขาออกไปเบิดแล้วยกลงแล้วก็อย่างนี้มั้งเขาออกแล้วไม่ได้ดินเหนียวป่ะนี่ตายตามหาหินครับ ลูกลังไม่มี หาเสนอบันครับนี่จะดินเหนียวเอาเข้าไปเบิดเลยดิโอ้ยโอ้คือว่ามันสิมีหินแต่เนี่ยมันเขาเอาไปเบิดแล้วตายแล้วหาใส่นอกมานี่ <laughs> กลับไปยังสิว่าเหลือดอกเขาเอาไปเบิดแล้วล่ะดังสวกๆหน่อยนึงเขาเอาไปหมดแล้วเขาหลอกแล้วเรียบร้อย
อ๋อมันว่าเขาบ้านเราเถื่อดิมันว่าปรับอยู่เอารถไปยังล่ะรถอัน
คือว่าตักลงไปจะสวดโลด เบิด เขาหลอกก็เบิดเลย
มีบ่
อะ ก็โจกก็เบิดเลย ติดบ่พัน มันลูกล่างเลยมัน แรงแรงลองจกเลิกๆลงไปอีกมั้ง
บ่ลงเรื่องกูนี่มึง
ว่าอยากเห็นเลิกๆ เลิกลงไปก็ไม่ได้ดินเหนียวเลย
เออ บ่ได้ ซ้ำนี่บ่ได้
มันไม่หิน
กระดูกร่างอยู่นี่
หลัง
บ่ได้บ่ซ้ำ
มันเป็นเข้าอันอันนี้ไปแล้ว
ฮะ
มันเป็นดินเหนียวไปแล้ววะ
แม่น
ก็อยู่กันแท้มันงามมันเนี่ย
เขาเอาเฮ็ดแล้วบ่ได้บาด
กันมีก็ที่มีอยู่หันแล้วน้อยหนึ่ง มีก็จะวางสิบเส้นนี่แล้วนี่ แล้วเลย ดังแซดอยู่หน่อยหนึ่ง
มีน้อยเดียว งานใส่มัน
อ๋อคือว่าไม่เห็นว่ะ โอ้ยงงเลยพี่น้อง ตามมาที่นี่สามหมื่นเลย
โอ้มองนี่บ่มีหินว่ะ บัดหมู่เขามีเบิดผู้เขาจะเอาไปเบิดล่ะ
ข้างล่างเนี่ยเขาขุดเอาจนเบิดครับแต่ว่าเครื่องนี้มันโน่นๆก็บ่มีเฉย
คุณเชิงคุณบ่มีเลยบ่
บ่มี แล้วไปโจกกันโน่นเสียงนี่
งานโน่นเนาะงานเทิงงานที่นี่
ไปบ่วะ
ฮะ
ก็เท่านั้นแหละครับ
ไปเบิ่งมันบัวพอ เนาะ
โทรหาเขา
โทรหาแล้วไปเบิ่งหมดแล้ว ไกลก็เรียนตัว
เท่านั้นแล้วมีแล้วมันลาล่ะ มองนี้ว่าที่มียังบ่มี
โอ้ย ขอบคุณหัวหน้าไอ้ไส้ครับไอโอเล่ครับป้าหาวันนี้ จักมือแล้วว่าสามมือ โอ้ยมันต้องได้หินอยู่พี่น้องเลย
มองนี้ว่าสิได้ยินยังบ่ได้
ครับแม่นนี่นี่ทีมงานคือพอครับ พอซุยพอไล่ซอยเวิด ยังบ่ทันใดครับ โอ้ พลิกแผ่นดินหาครับ
ว่าอยู่
เอาเดี๋ยวมันต้องได้แท้ละ
หลาย ของพันเดียวนี่
โทรโทรหาเราเบิ่ง
หลายโตเลย
เอาไปสิออกไปเอาไปอยู่บนกลาง
เอากำลังโทรนำหากันอีกครับ หามองอีกก่อน มันเหมือนจะมีแต่ว่าเขาหลอกแต่ว่าเพิ่นมาบ่ได้ไม่โคหลอกเด้เพิ่นมาเอารถไถดันมาซั่น เอารถไถดันก็ ยังบ่ได้อีก อุตส่าห์ว่าสิ ทำการเรียน เออ มันทำการขุด บ่มีครับ แถวนี้ก็บ่น่าสิมีหรอก อืมเขาลองแล้ว
ลงมึงเนี่ย
บ่ยังครับ
บ่ย่างเบิดหรอก
โอ้ย
ขนาดมันใจไอ้ว่าบ่ตั้งเข้ารถดับมา
อีพ่อกับมามาเรียนอยู่นี่อยู่เนาะ
ว้าย นี่นี่
เออ
นี่ให้นี่ก็ได้มาแลนก็บอกบิดอย่างนี้
เออ
นี่มันมาเรียนกัน
แต่ว่าต้นนี้เขาบ่ เขาหลอกเหรอแม่นบ่บ่จ๋าเขาหลอกเขาหลอกบ่ได้เบิ่ง
บ่บ่บ่
ต้นบ่มี
ต้นต้นสกแท้
บ่มันก็บ่
มันก็ต้องมี
มันบ่มีข้อมูล
เนี่ยตั้งนี่บักเลิกหนึง
อยู่เลิศอยู่ให้นี่
เฮ้ย
อัน เพราะฉะนั้นหมอนที่ละ มาจกให้ข่อยอยู่นี่
แปลก
อุ้ยดวง
บ่มันครับ
เนาะ
ทีนี้อุตส่าห์ว่าสิได้เรียนสู้กันนี่
ว่าสิได้เรียนจัก
แต่ว่าดินดินได้เลยนี่
ว่าสิเรียนจักร้อยเที่ยว
ครับดินได้อยู่เด้
ดิน
ดินนี่
เพิ่นสิให้บ่ล่ะดินน่ะ
ดิน
อืม
พอให้เนาะกระแตงคือเรา
ครับ
เออกระแตงให้เรา
เอาเบิดนั่นน่ะ
ดินนี่
เอาเลย
ครับ
ดินดินแน่นี่ก็เอาอยู่มั้
แต่มันเป็นเหนียวดินเหนียวแหน่หน่อย
ดินเหนียว เป็นดินเหนียว
ว่า
โอ้ไปอัดลงแนนไปเรื่อยได้ทั้งว่า
เขาเดี๋ยวว่าหนาฝนเขาจะเอาบ่เดี๋ยวต้องถามเขาก่อนเดี๋ยวผมถามเขาก่อน ถามหัวหน้าสร้างก่อน
เพราะมันเป็นดินเหนียว
มันเป็นดินเหนียว
ดินเนี้ยบนมีได้นี่
เอา อกหักพี่น้องคือเขาตามหาว่าเจอกับ
บ่บ่มีหาทา
ว่าท่านไหนอยู่
แม่นหิน
โอ้เอา เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ